คือสิ่งที่อยากให้บ่าวเตยพ้นได้เห็นเด้อบ่าวเตยพ้นเอ้ยความอลังการนี่คือทางด่วนที่บ่าวเตยพ้นเอ้ยเนี่ย
ทางด่วนบ่นี่
แม่นทางด่วนมอเตอร์เวย์เนี่ยบ่าวเตยพ้นนี่อันนี้
มอเตอร์เวย์บ่
แม่น
แล้วพี่น้องเอ้ยแนมเห็นนี่อันนี้ก็รถไฟฟ้าสายใดอ้าย
บ่แม่นรถไฟฟ้าทางด่วนที่จะเชื่อมต่อกันไปเด้
อ๋อทางด่วนบ่
บางขุนเทียนบ้านแพ้ว
โอ้เพิ่นนึกว่ารถไฟฟ้าบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นเบิ่งเอาที่ไหนพุ่นน่ะเขาก่อสร้างพุ่นน่ะบ่าวเตยพ้นเอ้ยลอยทั้งหัวน่ะเบิ่งเอาพุ่นน่ะ
ถนนลอยฟ้าตัวจริงเนาะตอนนี้เฮาอยู่
นี่แหละ
ตอนนี้เฮาอยู่พื้นดินเด้อพี่น้องจังได๋เฮาสิขึ้นลอยฟ้าไว้หรือว่าจังได๋ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะด้านคมนาคมบ่เพิ่นเอิ้น
นี่แหละคมนาคมนะเนี่ยเบิ่งเอานี่บ่าวเตยพ้นโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะฮะ
โอ้ย
คลิปนี้นะพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาบูเองกับบเดมาดนน่านนะเด้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือถนนพระราม2หรือว่าถนนหมายเลข35ที่มุ่งหน้าออกไปเชื่อมต่อสมุทรสาครเนาะพี่น้องเนาะสมุทรสงครามนะฮะเป็นเส้นทางที่ไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข4เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่เนาะถนนเพชรเกษมน่ะนะพี่น้องจักเบาถือเบาผิดเด้อขอสุดขออภัย
เสาต่อหมอ
นี่คือหยังบ่าวต้นหูบ่บ่าวเตยพ้นนี่คือหยังหูบ่
บ่ฮู้แล้วทางหยังทางหยังก่อไอ้ว่าทางด่วนบ่
ทางลอยฟ้า
ทางลอยฟ้าเนาะ
แต่เพิ่นยังสร้างบ่ทันแล้วเสร็จได้เนี่ยถ้าสร้างแล้วเสร็จสิอลังการขนาดใดนี่คือประเทศไทย
ประเทศไทย
เก่งเรื่องการก่อสร้าง สร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนงงบ่งงบ่
ถนนสองชั้นว่าง่ายๆข้อยเชื่อว่าในอนาคตประเทศไทยน่าจะมีถนนสามชั้น
งงบ่งงบ่ ถั่ว
ตอนนี้มีสองแล้ว
สองอย่างได้สั่นพื้นดินอีก
อ๋อแม่นแล้วเนาะรถใต้ดินก็มีเนาะเนาะ
มี เนี่ยบนดินอยู่กรุงเทพอยู่ในเมืองไทยสองชั้นสามชั้นนะลอยฟ้า
แม่นมีอยู่แล้วนะขอโทษครับไปที่ว่าผิดพี่น้องมีอยู่แล้วลืมไปได้
เนี่ยบ่าวแต่พ้นเบิ่งที่แต่เสาต่อหมอเนี่ย
สุดยอดเลยแต่เสานี่ก็เป็นแบบสวยงามหน่อยฝีมือคนไทยอีกบ่
คนไทยเนี่ย
วิศวกรคนไทยออกแบบ
คนไทยเลย
คนไทยเอง
เนี่ยส่วนมาแรงงานก็เป็นแรงงานเพื่อนบ้านว่าเป็นแรงงานลาวเฮาแรงงานพม่าเขมรเนาะที่เป็นคอยเป็นผู้ซอยเพิ่นเนี่ย
ผู้ซอยเนาะ
นี่แหละสิ่งที่อยากให้พี่น้องฟังลาวเฮาได้เห็นเนี่ยฝากบ่าวเตยพ้นนะด้านคลิปนี้ไปให้บ้านเฮาได้เห็นนำในเด้อความอลังการเด้อบ่าวเตยพ้น
อยากให้เห็นความเจริญความพัฒนาของประเทศไทย ที่คำว่าเจริญมันต้องมีที่มาที่ไปเนาะพี่น้องเนาะก็คือนี่แหละ ที่เจริญเนี่ยจะได้ก็ต้องเฮ็ดต้องสร้างต้องทำแต่ละมือแต่ละเว้นต้องบ่หยุดเฮ็ดนะมันถึงจะเกิดคำว่าความเจริญที่แท้จริงนะ
เนี่ยประเทศไทยเพิ่นเจริญแล้วบ่าวเตยพ้นเอ้ยแล้วเพื่อนบ้านเพิ่นสิเจริญได้จังได๋ในเมื่อจิตใจเพิ่นยังคิดแบบอิจฉายังคิดแบบนั่นแบบนี้อีกจิตใจบ่เจริญแล้วมันสิเจริญได้จังไดบ่าวเตยพ้น
ก็คุณคิดแค่อิจฉาคุณไม่ลงมือทำเหมือนประเทศไทย
เออ
เอาง่ายๆเนาะ
ถ้าจะเจริญต้องเจริญทางจิตใจซะก่อนจึงค่อยพัฒนาไปเจริญด้วยวัตถุ
แม่ ไปนั่งแต่อิจฉาหมู่บ่ลงมือเฮ็ดมือสามันก็บ่ได้หยังเด้คนที่เขาเฮ็ดตลอดเขาก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเขาบ่สนกับเจ้า
เบิ่งนี่บ่าวเตยพ้นเบิ่งนี้ เบิ่งนี้
ຂ້ອຍສະອອນເສົາຕໍໝໍ້ນີ້ນະອ້າຍນະ.
ສະອອນບໍ່?
ຂາຍນາມູນຂ້ອຍເບິດທົ່ງກໍຄືຊິບໍ່ <laughs> ເຮັດບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເດ້ ບ່າວເຕພົນ ເສົາຕົ້ນໜຶ່ງเนี่ย ສ້າງບ້ານໄດ້ຕັ້ງຫຼາຍຫຼັງເລີຍເດ້. ເສົາຕົ້ນໜຶ່ງเนี่ยນະ ບ່າວເຕພົນ ເພິ່ນເອົາປູນນີ້ ປູນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນປູນທີ່ວ່າເຮົາເຮັດສ້າງບ້ານທົ່ວໄປເດ້ ເພິ່ນເປັນປູນພິເສດເພິ່ນເດ້.
ໂອ້ ຊັ້ນບໍ່ອ້າຍ?
ເບິ່ງນີ້ຄວາມອະລັງການທີ່ບ່າວໂບຢາກໃຫ້ບ່າວເຕພົນໄດ້ເຫັນ.
ຂ້ອຍສະອອນຖະໜົນນີ້ມັນຈັກເລນອ້າຍບາດນີ້?
ປາດ ຖະໜົນ
ຈັກເລນລະບາດນີ້?
ປາດ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 ພຸ້ນມັ້ງນີ້ ຝັ່ງດຽວນັ້ນນະ.
ວ້າ ອີພໍ່ອີແມ່ຂ້ອຍມາເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນບ້ານເຮົາຖ້າຢາກເຫັນຖະໜົນເນາະ ຖະໜົນທີ່ຄຳ เรียกว่าที่มาของคำว่าเจริญ ຖະໜົນທີ່ຫຼາຍເສັ້ນຈັ່ງຊີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຈະເລີນທີ່ພຽບພ້ອມເນາະ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງນະອ້າຍ. ເວົ້າບໍ່ຖືກ ເວົ້າຖືກເວົ້າຜິດຢູ່ ມັນຕື່ນເຕັ້ນໄໝອ້າຍ?
ຕື່ນເຕັ້ນຢູ່ຕິເນາະ.
ຕື່ນເຕັ້ນແລ້ວເນາະ ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັ່ງຊີ້ນະ. ວ່າຢູ່ນີ້ເຮົາຢູ່ເຂດໃດກໍອ້າຍນີ້?
ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ແຖວສະແໝດຳເດ້.
ສະແໝດຳ.
ສະແໝດຳຈະໄປມະຫາໄຊ.
ມະຫາໄຊ
ນະ ໄປທາງໄອ້ພັນທ້າຍນໍລະສິງ ແລ້ວກໍອອກໄປພຸ້ນນະ ສະໝຸດສາຄອນນະ. ອອກໄປສະໝຸດສົງຄາມ ອອກໄປເພັດບູລີໄດ້ນີ້.
ອໍ ທີ່ເຮົາເຫັນນີ້ເທິງໆນີ້ຄືທາງດ່ວນ ທາງລອຍຟ້າ.
ທາງດ່ວນລອຍຟ້າທີ່ເພິ່ນສ້າງໃໝ່ນະຮະ ບາງຂຸນທຽນບ້ານແພ້ວ.
ໂອ້ ຄືຍັງບໍ່ເປີດໃຊ້ງານ.
ຍັງບໍ່ເປີດໃຊ້ງານ ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເສັດເດ້ ບາງຊ່ວງຕົງແຖວໆທ່າຂ້າມພະລາມ 2. ถนนเส้นเนี้ยเป็นถนนที่เชื่อมต่อออกไปเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษม ບໍ່ວ່າຊິໄປລາຊະບູລີນະຮະ ໄປເພັດບູລີ ແລ້ວກໍໄປນະຄອນປະຖົມກໍໄປໄດ້ໃນທາງນີ້.
ໂອ້
ອາດຈະບອກກັນວ່າເປັນປະຕູທີ່ເຊື່ອມອອກໄປທາງພາກອີສານໄດ້ເດ້.
ໂອ້
ຜ່ານເພັດບູລີໄປປະຈວບຄີລີຂັນ.
ກໍຄືຖ້າວ່າອະນາຄົດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເທດສະການທີ່ວ່າປີໃໝ່ ຫຼືວ່າສົງການນີ້ ລົດກໍຊິບໍ່ຕິດເດ້ນີ້ ມີທາງເສັ້ນນີ້ຂຶ້ນມາ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າເສັ້ນນີ້ເນຍ ບ່າວເຕພົນ ແຕ່ກ່ອນເສັ້ນນີ້ລະລົດຕິດ ຕິດອີ່ຫຼີ. ຖ້າຄົນໄທເພິ່ນຊິຮູ້ເລີຍວ່າຖະໜົນເສັ້ນນີ້ນະເປັນຈັ່ງໃດເດ ເພິ່ນຊິມາຄອມເມັນເດີ ບໍ່ເຊື່ອອ້າຍເດີ.
ໂອ້ ຈັ່ງຊັ້ນບໍ່ອ້າຍ?
ແມ່ນ. ເນຍ ບ່າວເຕພົນງຶດບໍ່ເນຍ?
ງຶດຢູ່ອ້າຍ ແບບວ່າຄົນນີ້ກໍເກັ່ງໜ້ອຍເນາະ ໂຄດເກັ່ງເລີຍນະ ອີ່ຫຼີເດ້ອ້າຍ.
ຄົນໄທເດ້ເນຍ.
ຄົນໄທບໍ່? ໂອ້ຍ
นี่แหละคือคำว่าประเทศไทย เตยพลเอ้ย นี่ฮะ สร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนน
ຖະໜົນລອຍຟ້ານາຍນະ.
ເນຍ
ປາດ
ນີ້ແຫຼະຄືທີ່ມາຂອງທີ່ບ່າວໂບມາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນເນາະ ເພິ່ນສ້າງຖະໜົນນະ.
ຈະເລີນທີ່ແທ້ຈິງ.
ຄືຖະໜົນປະເທດໄທນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ຈະເປັນຖະໜົນທີ່ເຊື່ອມຕໍ່ກັນໄປໄດ້ໝົດທຸກໆເສັ້ນທາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນເໜືອກາງອີສານອອກຕົກອອກໃຕ້ນະຮະ. ປະເທດໄທເພິ່ນເນັ້ນສ້າງນະຮະ ບໍ່ເນັ້ນເວົ້າ ເນັ້ນເຮັດຈິງທຳຈິງເດ້.
ແມ່ນໆ.
ນີ້ຄືອີກນີ້ສິ່ງໜຶ່ງທີ່ຢາກນຳສະເໜີໃຫ້ບ່າວເຕພົນໄດ້ເຫັນນະ ຈາກຈຸດນີ້ນະຮະ ບ່າວເຕພົນນະຮະ ເປັນຈຸດທີ່ເຊື່ອມຕໍ່ນະຮະ ໄປຍັງຖະໜົນການຈະນາໝາຍເລກ 9 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນທາງດ່ວນມໍເຕີເວ. ອັນນີ້ມໍເຕີເວ M82 ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ກໍຈະມີມໍເຕີເວ M6 ที่ไปเขื่อนลำตะคองนะฮะ ແລ້ວກໍຈະມີມໍເຕີເວທີ່ບ່າວໂບເຫັນເນຍ ໄປບູລະພາວິຖີນະ ໄປທາງພາກຕາເວັນອອກນະຮະ ແລ້ວກໍຈະມີໄປທາງນະຄອນປະຖົມນຳແດ່ເດ້ບ່າວເຕພົນ ເບິ່ງຕິນະ ບ່າວເຕພົນ.
ອັນນີ້ອີຫຍັງໂຕນີ້ ທາງດ່ວນນີ້ບໍ່?
ອັນນີ້ກໍທາງດ່ວນທີ່ຈະເຊື່ອມຕໍ່ໄປທາງການຈະນາເດ້.
ໂອ້
ໝາຍເລກ 9 ນະຮະ ຕົງ บางขุนเทียน นี่เบิ่งนี่
นี่ก็ยังบ่แล้วเสร็จแม่นบ่อ้ายเนาะ
ยัง
สมที่เพิ่นว่าบ่หยุดเฮ็ดบ่หยุดสร้างเลยเนาะเฮ็ดไปตลอดเลยเลยคนไทยนะ
โถ่
พัฒนาไม่หยุดยั้งคือเพิ่นว่า
พัฒนาดีแล้วก็พัฒนาให้ดีอีก
เป็นหยังเพิ่นคือว่าบ้านเพิ่นบ่พัฒนา งงนำเพิ่นว่า
ยอมเหมือนกันเด้พี่น้องเอ้ยเนี่ย
ยอม
นี่เพิ่นยังบอกว่าประเทศบ้านเพิ่นยังประเทศกำลังพัฒนาว่าซั่น
ยังบ่พัฒนาคันเฮานี่พัฒนาแล้วสุดๆแล้วขนาดนี้เพราะว่าเฮ็ดอยู่ซุมื้อสร้างอยู่ซุมื้อเนาะ ไปหม้องใดก็เห็นแต่การก่อสร้างเห็นการเปลี่ยนแปลงนะบางเทื่อย่างไปนำข้างๆทางสิแม่อ้ายเห็นเสาก็เพิ่นก็ทาสีทาหยังใหม่ตลอดเพิ่นเฮ็ดใหม่ตลอดนะดีขนาดน่ะ
ปา
อันนี้จักกิโลที่เพิ่นเฮ็ดถนนนี่นะถามแหน่
ความยาวเอ๊ะพี่น้องเอ๋ยนะมัน100กว่ากิโลเมตรบ่เนาะบาวโบเองก็บ่แน่ใจเด้อพี่น้องเอ๋ยขอโทษขออภัยเนาะท่านผู้ชมท่านใดที่ฮู้ก็ถือว่าบอกบาวโบแน่บาวโบลืมถนนเนี่ยบาวโบเคยมารีวิวหลายครั้งได้บาวแต่พ้น
บ่มาหลายเทื่อแล้วบ่เฮานี่ครั้งแรกได้ที่มาเห็นนี่ได้บ่เคยเห็นได้
ตอนนี้เขาจะไปจุดเริ่มต้นของถนนเนี่ยของทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 นี่เนี่ยอยู่ตรงนี้ได้บาวแต่พ้นเอ๋ย
บ่
ก็ถือได้ว่าจุดเริ่มต้นอยู่ตรงสะพานคู่ขนานพระราม9ที่มันสร้างใหม่ที่บาวแต่พ้น
บ่
เบิ่งเอาที่ไหนพุ่นนะเบิ่งเอาทั้งเครื่องน่ะเบิ่งเอาพุ่นน่ะ
ข้อยออนซ่อนเพิ่นเฮ็ดนี่นะเพิ่นแบบคือเก่งแต่เพิ่นคือต่อกันแบบว่าคือตัวต่อนี่นะเขาเอิ้นอิหยัง
นะ
เลโก้บ่อิหยังเขาเอิ้นนะ
เพิ่นออกแบบมาคักแน่ได้บ่าวแต่เพิ่นน็อตตัวนั้นตัวนี้เพิ่นก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะงึดบ่
เพิ่นสิแบบเอามาเป็นชิ้นส่วนบ่อ้ายแล้วมาแปะใส่บ่หรือเพิ่นรออยู่นี่
แม่นเป็นชิ้นส่วนเด้ทั้งเทิงนะ
โอ้
แต่ว่าส่วนต่อหม้อนี่เพิ่นรออยู่นี่เฮ็ดอยู่นี่เด้
แล้วเพิ่นเฮ็ดจังได๋ยกขึ้นบัดนี้
เพิ่นจะมีตัวยกของเพิ่นเด้นั่นๆเห็นบ่เห็นบ่น่ะ
โอ้มีตัวยกขึ้นบ่
แม่นรถก็มาจอดตรงนี้เลยรถพ่วงมาจอดบรรทุกมาแล้วเพิ่นก็ยกขึ้นไปเชื่อมต่อกันปั๊บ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 เลยเด้
โอ้แนวนั้นติแบบใส่ตัวต่อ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 กันไปเรื่อยๆบ่
แม่นน็อตเป็นน็อตเด้น็อตของไผเป็นของไผของมันเด้บ่แม่นว่าสิแบบเอามาแล้วผิดพลาดบ่มีเด้
โอ้สุดยอดเนาะฝีมือเนาะวิศวกรนี่คนใดเนาะ
คนไทย
อยากเห็นหน้าเนาะเพิ่นสิเป็นเพิ่นเป็นคนใดๆวะคือโคตรเก่งโคตรอันนั้นเลย
เก่งบ่
แม่นโคตรเก่งโคตรสุดยอดเลย
ปาดเบิ่งความอลังการก้อนหน้าที่บาวโบเคยไปเนาะพี่น้องทางด่วนเมืองไทยนะฮะมอเตอร์เวย์ M6 อยู่เขื่อนลำตะคองเนี่ยตรงนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยตรงนี้จะเป็นมอเตอร์เวย์ M82 นะพี่น้องเอ้ยนะฮะบางขุนเทียนบ้านแพ้วจะเบิ่งคล้ายๆกันนะพี่น้องนะแต่คนละจุดกันเลยได้บาวเตพ้น
ซ่อนสะพานลอยเขาเจ้ายังมาเฮ็ดไก่กันแท้ๆเบิ่งทางด่วนแล้วก็มีสะพานลอยเนาะตลอดเนาะประเทศไทยสังเกตนี่ไม่ได้ก็เห็นได้นะโอ้
จุดนี้บาวเตพ้นจุดนี้
เป็นได้ไดอ้ายหมองนี้มีหยังหมองนี้
ปาดปานหลุดออกเข้ามาในเมืองอีกเมืองหนึงเลยเด้
มันเป็นอุโมงค์อ้ายเข้ามาเนาะ
มันบ่แม่นอุโมงค์มันก็เป็นคล้ายๆกับว่าทางด่วนนี่แหละเป็นจุดอาจจะเป็นด่านเก็บเงินหรือว่าจุดต่อกันนะ
อ๋อจุดต่อ
จุดต่อจุดเชื่อมต่อจุดทางขึ้นทางลงนี่แหละบ่าวแต่พ้นเอ๋ย
อาจจะแบบที่พักลอกพักรถจังซี่บ่
บ่แม่นเวลาจะขึ้นทางด่วนหรือว่าเฮาลงทางด่วนจุดนี้นะ
อ๋อ
เป็นจุดขึ้นจุดลงของทางด่วนก็ว่าได้เด้
อ๋อจังซั่นบ่
แม่น
โอ้ยข่อยออนซ่อนที่ว่าเพิ่นบ่หยุดเฮ็ดหยุดสร้างบ่หยุดอันนี้นะอู้อันนี้มันไปกลับบ่รู้จังได๋คือแฮ่งใหญ่กว่าเก่าบ่อ้ายหรือแนวใด
ไปกลับเลยเนาะ
บ่ ສີ່ເລນເດ້ເນາະ.
เป็นจุดทางขึ้นทางลงแล้วบ่าวเต้
ສີ່ເລນເນາະ.
ฝั่งขวาพุ่นก็เป็นทางลง อาจจะเป็นทางขึ้นก็ว่าได้เด้
ໂອ້ ແນວນັ້ນບໍ່ອ້າຍ?
แม่น
ພໍຈັ່ງໃຫຍ່ເນາະ. ສະອອນເສົາຕໍໝໍນີ້ນະ <laughs> ສະອອນແຮງອີ່ຫຼີ ມັນງາມນະ.
ເອົາໄປໄວ້ບ້ານຈັກຕົ້ນຕິລະ.
ເອີ ໄວ້ ເອົາໄປກໍມັນຊິໄປໄດ້ບໍ່ລະອ້າຍ ບໍ່ເອົາໄປ.
ເອົ້າ.
ແຕ່ວ່າອອນຊອນແໝ ອອນຊອນແບບເຂົາເຈົ້າເຮັດມາ ມັນແບບມັນງາມຫັ້ນນະ ມັນ
ຈັ່ງຊີ້ ກະຊື້ລາຄາເພິ່ນ ແລ້ວກະຈ້າງເພິ່ນໄປເຮັດໄວ້ຢູ່ທົ່ງນາຈັກຕົ້ນໜຶ່ງ ເອົາໄວ້ເບິ່ງ.
ວ່າໄປເຮັດກໍແບບວ່າເປັນຈຸດແລນມາກເລີຍເດ້.
ເອົາໄປເຮັດເລີຍແລ້ວຕົ້ນໜຶ່ງນະ ຖາມລາຄາເພິ່ນໃຫ້ເພິ່ນໄປເຮັດໃຫ້ເດີ້.
ຈຸດແລນມາກຂອງທົ່ງນາຂ້ອຍແລ້ວ ຂ້ອຍໄປເຮັດແບບວ່າ ຖ້າໃຜກາຍໄປກາຍມາ ເຮີ້ຍ ຕົ້ນອະໄລວະ ເສົາອະໄລ ນີ້ແຫຼະຄືເສົາທາງດ່ວນປະເທດໄທ. ມີທີ່ມາອີກເດ້ອ້າຍ.
ເພາະວ່າຂ້ອຍໄປເບິ່ງມາແລ້ວວ່າ
ຂ້ອຍໄປເບິ່ງມາແລ້ວຊີ້ນະ ກໍຊິແມ່ນເດ້ນີ້ເນາະ.
ເລີຍເອົາມາເຮັດໄວ້
ຄືອ້າຍເວົ້າຖືກ
ອະນຸສອນສະຖານເຮົາວ່າຊັ້ນ.
ເອີ ແບບວ່າ
ແຕ່ກໍໄປເບິ່ງລາຄາກ່ອນເດີ້ວ່າເທົ່າໃດ ຂາຍນາຈັກທົ່ງໝູນີ້.
ໂອ້ ຍອມ ຍອມຫຼາຍ ຄືຊິບໍ່ມີປັນຍາດອກຊາດນີ້ ເບິ່ງແຕ່ເສົານີ້ກໍພໍແຮງແລ້ວນະ ມູນລະຄ່ານີ້ບໍ່ຈັກກີ່ແສນບາດ ຫຼືເປັນລ້ານບາດກໍບໍ່ຮູ້.
ໂອ້ ເປັນສິບໆລ້ານພຸ້ນເດ້ ບ່າວເຕພົນ.
ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ເພິ່ນຄອມເມັນບອກອ້າຍໂບບໍ່?
ມີ FC ເພິ່ນບອກວ່າເສົາຕົ້ນໜຶ່ງນີ້ລາຄານີ້ ໂອ້ໂຫ ເປັນສິບໆລ້ານ ຫຼືວ່າ 5 ລ້ານຂຶ້ນພຸ້ນເດ້.
ບໍ່
ພຸ້ນເດ້ ຕົ້ນດຽວນີ້ເດ້.
ຊີວິດຂ້ອຍກໍຍັງຫາບໍ່ໄດ້ເດີ້ຊາດນີ້ ເງິນແສນເງິນລ້ານກໍຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດຽວຊິພາບ່າວໄທພົນໄປເບິ່ງຈຸດທີ່ເປັນຈຸດເລີ່ມຕົ້ນເດີ້. ພາບ່າວໄທພົນມາເບິ່ງທາງດ່ວນ ອ້າຍຕົ້ນເອີຍ.
ຖະໜົນເບິ່ງຫົນທາງນະ.
ເຫັນບໍ່ນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້?
ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ເຈົ້າ? ເຈົ້າກຳລັງອອກຄລິບເດ້ນີ້ອ້າຍ ນີ້ນະ ຖະໜົນຫົນທາງປະເທດໄທນີ້ ເວົ້າໄດ້ດູນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້? ເຫັນບໍ່?
ດຽວກໍເຫັນຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍເອງເນາະ.
ອະລັງການອີ່ຫຼີໄດ໋ອ້າຍເອີຍ ແບບວ່າ ໂອ້ຍ ແບບຂະໜາດເສົາຕໍໝໍນີ້ກໍຍັງແບບກິນຂາດເລີຍອ້າຍເອີຍ.
ຢູ່ໃສນີ້ນະ ຢູ່ໃສອັນນີ້ນະ ນີ້?
ຢູ່ໃສອ້າຍໂບຕອນນີ້?
ຢູ່ພະລາມ 2.
ຢູ່ພະລາມ 2 ນະ.
ມຸ່ງໜ້າໄປຂຶ້ນສະພານພະລາມ 9 ເດ້ ດຽວຂຶ້ນໄປກັນນະ.
ໂອ້ ໄປກໍບໍ່ຊວນ ກຳລັງຊິໄປ ມັນກໍບໍ່ທັນແລ້ວເຮີ້ຍ ຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ນົນທະບູລີພີ້.
ມາ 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 ມາ.
ສະໜາມຫຼວງເລີຍອ້າຍ ນີ້ ນີ້ ເບິ່ງນີ້ ນີ້.
ປາດ ອ້າຍຈະເບິ່ງນີ້ ໄປ ຈະເບິ່ງເສົາ ຈະເບິ່ງເສົາຕໍໝໍຂອງເມືອງໄທນະອ້າຍເອີຍ.
ເຫັນບໍ່?
ຂາຍນາເຮົາເບິດທົ່ງກໍຍັງເຮັດບໍ່ໄດ້ນີ້ ອະລັງການແຮງນະອ້າຍ.
ສຸດຍອດເນາະ.
ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ອ້າຍຕົ້ນມາເຫັນເນາະ ອ້າຍຕົ້ນຄົນສະຫວັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ້າຍຕົ້ນ Channel ເນາະ ເພິ່ນກໍໂທມາ ເພິ່ນຢາກເຫັນຄວາມຈະເລີນເມືອງໄທ ເພິ່ນວ່າບໍ່ຫຍັງລະ ບໍ່ໄດ້ມາດ້ວຍຕົວເອງ ກໍຢາກໃຫ້ໂທວິດີໂອຄໍບອກເພິ່ນ.
ໂທວິດີໂອຄໍເບິ່ງ.
ຢາກເບິ່ງນຳ ແນ່ນອນ.
ຢາກເຫັນນັ້ນແຫຼະຄວາມຈະເລີນ ຢາກເຫັນແນ່ນອນ ເວົ້າ.
ເຫັນກໍບໍ່ມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ.
ໂອ້ ເຮັດງານເຮັດການນີ້ແຫຼະລູກພີ່ເອີຍ ແລ້ວຊິໄປໃສຕໍ່ບັດຕອນແລງຫາ?
ສະໜາມຫຼວງ ສະໜາມຫຼວງ.
ຊິໄປສະໜາມຫຼວງຈັກໜ່ອຍນີ້ອ້າຍ.
ມີຫຍັງສະໜາມຫຼວງແລງ ມີຫຍັງ?
ວ້າຍ ເຫັນຄລິບບໍ່ ເຫັນຄລິບບໍ່?
ມີງານເດ້ອ້າຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດບ່າວເຕີຍພົນ ເຫັນແລ້ວບໍ່ຄວາມຈະເລີນ?
ເຫັນແລ້ວອ້າຍ ເຫັນແລ້ວ.
ສຸດຍອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວເຕີຍພົນກໍເລີຍເຫັນແລ້ວນະຮະ ໂທຫາພີ່ນ້ອງທາງບ້ານເຫັນນຳວ່າຊັ້ນນະຮະ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວໂບເອງກໍຖືວ່າຈະມຸ່ງໜ້າໄປຖ່າຍຄລິບຕໍ່ອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ຝາກຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປກັບບ່າວໂບ ແລະກໍບ່າວເຕີຍພົນ Channel ນຳແດ່ເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານໃດທີ່ມັກກໍຕ້ອງຢ່າລືມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈໂດຍການກົດໄລນະຮະ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ. ສິ່ງທີ່ສຳຄັນສະໜັບສະໜູນເຮົາສອງຄົນໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນານະຮະ. ຄຳເວົ້າຄຳຈາໃດທີ່ເວົ້າບໍ່ຖືກຕ້ອງ ຫຼືບໍ່ສຸພາບເນາະ ກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ. ພຽງເທົ່ານີ້ ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ครับผม สวัสดีครับ
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄປແລ້ວ.